สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับเล่าสู่ฟังนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ มาเตะฟุตบอลของพี่ธีค่ะ พี่ธีนั่งอยู่ฝั่งนู้นถุงเท้าสีแดงนะคะ วันนี้มาถุงเท้าสีแดงค่ะทุกคน รู้สึก ก็เดินไปละ เนี่ย วันนี้คนเยอะมากค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นวันหยุดของนักฟุตบอลเขาอะค่ะ เป็นนักเรียนเขา เนี่ยมาแล้วคราวนี้ วันนี้คนเยอะเลยค่ะทุกคน พามาชมบรรยากาศ ตอนนี้อยู่สนามฟุตบอล MJ นะคะ นี่อยู่ที่กรุงเทพนะคะทุกคน แล้วจะเรียนวันละ2ชั่วโมงค่ะ ก็คือเรียนเสาร์อาทิตย์ วันนี้เป็นการเรียนที่เยอะมากค่ะ นักเรียน นี่ค่ะ เรียนก็ต้องเรียนตั้งแต่เด็กอะค่ะทุกคน ค่อยๆฝึกพัฒนาขึ้นไป ต้องลองเรียนรู้จนกว่าจะเจอว่าตัวเองชอบกีฬาประเภทไหนอะค่ะ ช่วงนี้ณเวลานี้พี่ธีเขาก็จะเน้นในเรื่องของฟุตบอลนะคะ แต่ก็จะมีเกริ่นๆที่จะเรียนอีกกีฬาประเภทหนึ่งค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้จบจากการเรียนฟุตบอลตรงนี้ก่อนว่าจะต่อยอดไปมากน้อยแค่ไหน ต้องลองดูกันนะคะทุกคน ในวัย ถ้าหากว่าให้อยู่บ้านเฉยๆไม่เล่นกีฬาเนี่ยก็จะเล่นเกมซะส่วนใหญ่ แล้วก็ต้องดึงเวลาออกมาให้มาอยู่กับกีฬานะคะ ได้สุขภาพร่างกายที่ดี ได้ปลดปล่อย นี่ค่ะ ก็จะใช้เวลาในการเรียนฟุตบอลนี่2ชั่วโมงค่ะทุกคน คุณแม่นั่งอยู่ขอบสนามนะคะ ก็คอยบันทึกภาพให้ลูกชายค่ะ นี่ก็มายืนอยู่ฝั่งนี้ วันนี้ใส่ถุงเท้าสีแดงนะคะทุกคน ถุงเท้าสีแดงรองเท้าสีดำอะค่ะ ช่วงก็จะเป็นช่วงการฝึกทักษะการวอร์มการซ้อมนะคะ ส่วนช่วงปลายๆ ท้ายๆคาบเรียนนะคะ ก็ถึงจะแบ่งเป็นทีมแล้วก็ลงแข่งกันนะคะ ส่วนฝั่งนู้นฝั่งที่แบบก็จะเป็น วัยโตหน่อยอะค่ะ ก็จะเป็นกรุ๊ปที่เป็นพี่ๆเขารุ่นใหญ่นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นมัธยมทางนู้นนะคะ ส่วนใหญ่มัธยมขึ้นไป ฝั่งของเราก็จะเป็นประถมนะคะที่เรียนกัน อันนี้ยืนรอคิวนะคะ ก็จะค่อยฝึกทักษะ enjoy กับการเรียนค่ะทุกคน นี่ถุงเท้าแดงพี่ธีถุงเท้าฟ้ากับเพื่อนยืนคู่กัน คู่ซีค่ะ ก็มาเรียนฟุตบอลด้วยกัน เริ่ม คนเยอะมากค่ะวันนี้ทุกคน เริ่มเคลียร์บอล เดี๋ยวพี่ธีร์ เดี๋ยวกล้องจะจับตามพี่ธีร์เข้าไป <chuckles> นี่แหละค่ะบรรยากาศสถานที่เรียนฟุตบอลของพี่ธีร์เขา พี่ธีร์ถุงเท้าสีแดงค่ะกำลังเคลียร์ฟุตบอล วิ่งอะค่ะ นี่แหละค่ะวันนี้คนเยอะมากเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะคลิปหน้าเจอกันนะคะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเล่าสู่ฟังนะคะสวัสดีค่ะ พี่ธี <chuckles> ถุงเท้าแดงค่ะถุงเท้าแดงโยกใหญ่ ไปละค่ะ